เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ที่พี่รู้สึกพี่ไม่โอเคมากที่สุดสำหรับการดูรายการโหนกระแสเลยนะที่ไม่โอเคไม่ใช่เรื่องที่มาด่าพี่เลยนะไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่สนใจ
เออ
พี่สนใจเรื่องเดียวคือ ไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกพี่แบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบคนที่ตายไปแล้ว คุณก็ไปเบลมเขาบางคนนะใช้คำว่าบางคนก็ไปเบลมเขา อะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกว่าผมพี่ก็จะพูด บาปบุญนะ บางทีเนี่ยแบบ กรรมมันมีจริงนะบางทีคุณไปด่าเขามากเดี๋ยวมันอาจจะไปกลับไปถึงตัวคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะตอบกลับมาว่าไงมะอ๋อกูไม่มีศาสนากูไม่กลัวกรรม <laughs> อะไรก็จะมีแบบเนี้ยซึ่งแบบ
แล้วอย่างที่พี่หนุ่มแบบว่าบล็อกนะกูบล็อกจริงไหม
บล็อกจริง บล็อกจริง
บล็อกจริงเลยเหรอ
บล็อกจริง
เออไม่ได้ดูนะ
อ่ะก็มันก็ต้องคือบล็อกจริงก็คือไม่ได้ดูเพราะว่าพี่มองว่าคุณเข้ามาในบ้านผมอ่ะ
เออ
คุณก็มาดูในบ้านผมถึงบ้านผมเปิดเป็นสาธารณะก็จริง คุณก็มาดูในบ้านผม แต่ถ้าคุณทำผิดกฎบ้านผม ผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำโทษคุณได้เหมือนกัน มันทุกบ้านก็ต้องมีกฎไงฮะ
อืม